สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของแม่ทุกคน สวัสดีค่ะ คลิปคลิปนี้มารีวิวเหรียญที่ส่งมาขาย ไม่ได้เป็นรีวิวเหรียญรับซื้อนะคะ บอกเลยว่าจะมาบอกว่าเหรียญไหนที่ยังรับอยู่และเหรียญไหนที่หยุดรับแล้วนะคะว่าอ่าอันนี้ที่น้องเขาส่งมาแล้วป้านาก็ให้เขาส่งมาแต่ป้านาบอกว่าต่อไปไม่รับแล้ว ต่อจากนี้ไปไม่รับแล้วค่ะค่ะ คลิปนี้จึงเป็นคลิปที่มารีวิวเหรียญที่หยุดรับซื้อนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนถ้าใครไปดูคลิปเก่าใช่ไหมคะเขาก็จะเห็นว่าเหรียญนี้ป้านารับซื้อราคาเท่านี้เท่านี้คลิปเก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นป้านาจึงต้องบอกว่าราคาขึ้นลงไม่แน่นอนตามกระแส ตามกระแสความนิยม ความต้องการกระแสเศรษฐกิจหลายๆกระแสอะค่ะ มาเริ่มกันจากเหรียญที่หยุดรับซื้อแล้วเนาะเอามาเริ่มเลย เหรียญที่หยุดรับซื้ออ่ะเนี่ย สิบบาทปีสองห้าห้าสามปกติมันได้รับซื้อเหรียญละสิบสิบห้าบาทเนาะใช่ไหมสิบห้าบาทใช่ เหรียญสิบบาทปีสองห้าห้าสามนะคะปกติเคยรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทแต่ตอนนี้ไม่รับแล้วค่ะหยุดรับแล้วนะคะไม่รับซื้อค่ะเข้าใจตรงกันนะคะทุกคนเหรียญสิบบาทพศสองห้าห้าสาม ตอนนี้ป้านาหยุดรับซื้อ ที่หยุดรับซื้อเพราะว่าป้านาขายไม่ได้แล้วคนที่ นักสะสมที่เก็บเหรียญหมุนเวียนณตอนนี้ไม่มีคนเก็บแล้วค่ะเขา เขาเก็บพอแล้วอะค่ะเพราะกลุ่มไม่ไม่ใหญ่มากนักนะคะเหรียญกลุ่มนี้เก็บแล้วเก็บเลยไม่มีการไปหลอมทำลายไม่เหมือนเหรียญเงินเหรียญเงินนี่ราคาเงินขึ้นเขาก็อาจจะนำไปหลอม เหรียญก็จึงหายไปเขาก็จึงรับซื้ออยู่ไม่ขาดใช่ไหมคะแต่เหรียญนี่คือเก็บแล้วเก็บเลยอยู่เท่าไหร่ก็เท่านั้นจึงไม่มีการรับซื้อเพิ่ม เหรียญสิบบาทปีสองห้าห้าสามจำนวนผลิตหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันเหรียญเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หกที่เจ็ดอันดับที่เจ็ดค่ะ เพราะอันดับที่หนึ่งคือสองห้าสามสามอันดับที่สอง สองห้าสามหนึ่ง อันดับที่สี่ สองห้าสี่หนึ่งอันดับที่สามค่ะสองห้าสี่หนึ่งอันดับที่สี่ สองห้าสี่สองอันดับที่ห้า สองห้า สามสี่อันดับที่หก สองห้าสี่สามอันดับที่เจ็ดนี่ค่ะสองห้าห้าสาม สองห้าห้าสามนะคะ จำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเก้าแสน ห้าหมื่นเท่านั้นเห็นไหมจากเมื่อก่อนหน้าก่อนหน้านี้เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกแรกๆเลยป้านาก็เคยรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทสิบสองบาทพอมาตอนหลังๆก็คือเขาผลิตเยอะแล้วความต้องการของนักสะสมเต็มแล้วไม่มีไม่มีไม่มีใครรับซื้อแล้วนะคะป้านาก็จึงเพราะป้านาก็บอกแล้วว่าป้านาซื้อของที่ขายได้เหรียญอะไรที่ขายได้ป้านาซื้อถ้าอะไรที่ขายไม่ได้ก็คือไม่รับ เช่นสิบบาทปีสองห้าห้าสามเนี่ยค่ะณปัจจุบันนี้คือขายไม่ได้แล้วนะคะจึงต้องหยุดรับซื้อค่ะเข้าใจตรงกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวป้านาจะบอกทีละพศเนาะว่าอะไรบ้างที่หยุดรับซื้อที่เคยรับแล้วไม่รับนะคะที่หยุดรับซื้อหมายถึงเคยรับแล้วไม่รับค่ะเอานี้ไปเอาอันอื่นเอาอันอันอันใหม่มา มาดูอันอื่นค่ะ มาดูพศต่อ สองห้าห้าสาม สองห้า สี่สองสองห้าสี่สาม สองห้าสามสี่ สองห้าสี่สี่โอเคพศที่ไม่รับซื้อแต่พศที่ไม่ได้ก็ก็ทำคลิปไม่รับซื้ออยู่แล้วเนาะพศสองห้าสี่สี่แต่นี้น้องๆที่เขาเคยส่งมาเขาก็ยังส่งมาอยู่เรื่อยๆนะคะป้านาก็จึงต้องมาทำคลิปชี้แจงพศสองห้าสี่สี่ เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนหรือสตางค์ทอนนะคะพศสองห้าสี่สี่ตอนนี้ป้านาขายไม่ได้แล้วป้านาหยุดรับซื้อค่ะ อ่ะให้ดูชัดๆเหรียญพศสองห้าสี่สี่ปัจจุบันไม่รับซื้อแล้วเพราะขายต่อไม่ได้นะคะไม่มีคนซื้อ คนนักสะสมเขา คนที่เล่นเหรียญกลุ่มนี้นะคะวงไม่กว้าง วงแคบๆนะคะเขาเต็มแล้วเอางี้ละง่ายๆเลยคือ คนรับซื้อเหรียญกลุ่มนี้เต็มแล้วไม่มีการรับซื้อต่อไปแล้วนะคะแต่วันอนาคตวันข้างหน้าไม่ไม่แน่นอนนะคะณปัจจุบันนี้วันนี้ค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่บอกวันที่ให้ให้ให้เป็นประจักษ์ ด้วย วันนี้วันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกแปดนะคะเดือนธันเอ่อเดือนเดือนพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกาปีหกแปด หยุดรับซื้อจากนี้ไปนะคะจาก จากวันที่สิบห้านี้ไปไม่รับซื้อนะคะเหรียญ สิบบาทพศสองห้าสี่สี่ที่พนักจะต้องมาทำคลิป ไม่รับซื้อเนื่องจากว่าเดี๋ยวคนไปดูคลิปเก่า เห็นว่ายังรับอยู่ใช่ไหมเขาจะเข้าใจผิดได้ค่ะป้านาจะต้องมาทำความเข้าใจเนี่ยค่ะป้านาชัดเจนที่สุดคือไม่รับป้านาก็บอกไปเลยว่าไม่รับรับซื้อเท่าไหร่ก็บอกชัดเจนนะคะรับเหรียญไหนบ้างเหรียญไหนไม่รับเหรียญไหนรับป้านาบอกชัดเจนที่สุดค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาใช่ไหมคะเห็นว่าเออป้านาบอกแล้วคุณก็รู้แล้วว่าเออเขาไม่รับนะเออเขารับนะ บางเหรียญที่หายากๆผลิตน้อยหายากขายใครก็ได้ไม่ต้องมาขายเป็นหน้าก็ได้ขายได้ทุกร้านนะคะร้านรับซื้อหมดมาคุยกันสองห้าสี่สี่ก่อนพศสองห้าสี่สี่จำนวนผลิตสองล้านหกหมื่นเหรียญนะคะก็ก็ถือว่าจริงๆแล้วไม่เยอะนะถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนอะสองล้านสองล้านหกหมื่นเหรียญสองศูนย์หก ศูนย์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 ไม่เยอะค่ะไม่เยอะ แต่ด้วยความที่เหรียญส่วนมากจะเป็นเหรียญผ่านใช้สภาพเขาก็จึงไม่ค่อยสวยมากนักเนี่ยค่ะ ก็จะมีบิ่นบ้างสึกบ้างส่วนมากจะสึกบิ่นนะไม่เท่าไหร่สึกสึกเยอะเพราะผ่านใช้มาเยอะนะคะ เมื่อก่อนป้านาถเคยรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทยี่สิบบาทบ้างตอนหลังๆนี่มารับซื้อสิบสองบาทแต่ปัจจุบันณวันนี้คือไม่รับแล้วนะคะรู้ทั่วกันเนาะเข้าใจตรงกันนะพศสองห้าสี่สี่จากวันนี้ไปไม่รับซื้อแล้วค่ะหยุดก่อนนะคะหยุดก่อนเว้นแต่จะมีกระแสความนิยมหรือ มีอะไรมาเหตุอะไรมาที่จะต้องทำให้เป็นกระแสอะไรก็ไม่แน่นะวันข้างหน้าแต่ณวันนี้ค่ะหยุดก่อนเพราะว่าถ้าหยุดถ้าไม่ถ้าไม่หยุดซื้อนะคะซื้อมาเก็บไว้เยอะๆตุนตุนไว้ เอ่อ ไม่มีทุนเดินต่อค่ะเดินต่อไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะชัดเจนค่ะคือหยุดรับซื้อ สองห้าสี่สี่นะคะรับไม่รับอ่าเรามาดูต่อ ที่เหรียญที่ไม่รับ วันนี้เราคุยกันไม่ใช่ประกาศรับซื้อเนาะประกาศหยุดรับค่ะ ประกาศหยุดรับซื้อพศสองห้าสี่สาม เนี่ยมาหนึ่งร้อยเหรียญเลยเห็นไหมคะพศสองห้าสี่สามหนึ่งร้อยเหรียญ เหรียญสิบบาทสตังค์ทอนนะคะพศสองห้าสี่สามหนึ่งร้อยเหรียญเหรียญก็สวยอยู่นะสี่สามอ่ะเนี่ย ดูแล้วเหรียญสวยๆทั้งนั้นอ่ะสองห้าสี่สามมาหนึ่งร้อยเหรียญ มาหนึ่งร้อยเหรียญนะคะป้านาถซื้อตอนนี้ค่ะอันนี้นะคะที่ซื้อมาเนี่ยเหรียญสิบห้าบาทก่อนหน้านี้นะคะรับซื้อเหรียญสิบห้าบาทค่ะสองห้าสี่สามแต่ณปัจจุบันต่อจากนี้ไปไม่รับแล้วนะคะหยุดรับค่ะสองห้าสี่สามไม่รับซื้อเลยไม่รับเลยนะคะ ค่ะถ้ารับก็เออผ่านไม่ผ่านใช้ที่เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี อ่ะนะคะก็ยังพอขายได้อยู่ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านจากการใช้งานเลยที่เหรียญอยู่ในถุงในแพ็ค แพ็คสวยๆในถุงเลยนะคะอ่าอันนั้นก็ยังยังคุยกันได้อยู่แต่ถ้าเป็นมาแบบนี้เป็นสตังทอนไม่รับซื้อแล้วค่ะตังทอนสองห้าสี่สามนะคะเป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับที่หก รองจากพศสองห้าสามสาม สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่สอง สามสี่อ่ะแล้วก็มาสี่สามค่ะอันดับหนึ่งสามสามอันดับสอง สามหนึ่งอันดับสามสี่หนึ่งอันดับ สี่อันดับอันดับสี่สี่สองอันดับห้า อันดับที่ห้าสามสี่อันดับที่หกสี่สามค่ะอันนี้คืออันดับที่หกนะคะสองห้าสี่สามจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ หนึ่งล้านนะหนึ่งล้านกว่าอีกไม่ถึงสองล้านนะคะถือว่าไม่เยอะนะคะไม่เยอะ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ อ่า จำนวนที่พูดนะคะจำนวนที่ระบุมาจำนวนที่บอกกล่าวเนี่ยค่ะที่ที่พูดไปคือเป็นจำนวนที่ระบุมีเอกสารหลักฐานอ้างอิงได้ไม่ได้หลักฐานไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆที่ไม่มีอะไรรองรับนะคะ จะผลิตจริงเท่าไหร่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเราไม่สามารถที่จะไปพูดถึงหรือทราบได้เราทราบตามเอกสารที่เขา เขาให้เราทราบอ่าเอางี้ดีกว่า เขาอยากให้เรารู้เท่านี้นะคะก็คือเท่านี้ ป้านาถพูดอย่างเงี้ยหลายคนจะเข้าใจ เขาต้องการที่จะให้เรารู้หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญ แล้วก็เอาหลักฐานของเขาอะที่เขาประกาศออกมานี่แหละมาเป็นหลักฐานยืนยันนะคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญค่ะเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สาม ตัวติดผลิตน้อยติดหนึ่งในสิบด้วยนะคะ อันดับที่หก ถือว่า จริงๆก็น่าสนใจน่าเก็บอะน่าเก็บมากเลยนะคะน่าแบบ เนาะแต่ด้วยความที่ป้านาเก็บไว้เยอะมากแล้วอะค่ะ เก็บไว้เยอะมากจริงๆ แล้วป้านาประมาณว่าซื้อมาขายไปแล้วซื้อมาแล้วขายไม่ได้อะส่วนที่เก็บก็คือก็ตันแล้วเหมือนกันป้านาก็เก็บไว้เยอะแล้วก็พอแล้วค่ะ นะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยก็คือซื้อมาเพื่อขายต่อ แล้วซื้อแล้วขายต่อไม่ได้ไงคะ ตอนนี้นักสะสมเขาก็เต็มกันหมดแล้วนะคะ ขนาดป้านายังเต็มเลย คนอื่นก็เต็มค่ะ จึงขายต่อไม่ได้ ขายต่อไม่ได้ก็หยุดรับนะคะ รู้ทั่วกันนะคะ ประกาศให้ทราบตรงนี้เลยชัดเจนนะคะ สิบ บาทปี สองห้าสี่สาม ณ วันนี้หยุดรับซื้อแล้วค่ะ